สัมผัสความเงียบสงบเหนือระดับ ในทำเลศักยภาพย่านบรมราชชนนีทวีวัฒนา บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่แท้จริงของคุณและครอบครัว
The MATIAS
บรมราชชนนีทวีวัฒนา โดดเด่นด้วยดีไซน์ facade หรูหรากลิ่นอายยุโรป สง่างามเหนือกาลเวลา สะท้อนตัวตนในทุกมุมมอง Living Area เชื่อมต่อทุกพื้นที่ของบ้านอย่างไร้ขอบเขต
ด้วย Double Volume สูง หกจุดสาม เมตร
อบอวลด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่น และสงบ ห้องนอนกว้าง โปร่ง รับแสงธรรมชาติผ่าน bay window ทุกห้องเชื่อมต่อกับ Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว สะดวกสบายและหรูหราเหนือระดับ บ้านเดี่ยวหรู สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถสูงสุด หก คัน เอกสิทธิ์เพียง สามสิบ ครอบครัว รายล้อมด้วยสวนสีเขียวร่มรื่น เชื่อมโยงทุกมุมมองของบ้านเข้ากับธรรมชาติ เชื่อมต่อการเดินทางได้สะดวก หลายเส้นทางสู่ใจกลางเมือง
The MATIAS
บรมราชชนนีทวีวัฒนา เอกสิทธิ์แห่งการใช้ชีวิตเหนือระดับกับบ้านที่สมบูรณ์แบบ